มาแล้ว เข้ามาแล้วเนาะ เข้ามาทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อ กับช่วงของลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้กะเฮงๆ ปังๆ กันไปแล้วเนาะ กับช่วงของฮานอยเนาะ หวานใจกะเนาะ ลุ้นเนาะ ลุ้นขอให้มาตัวที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาให้เนาะ กะดีใจนำเด้อเนาะ ท่านใดที่ว่าติดตามแนวทางฮานอยของหวานใจเนาะ รอบปกติเนาะ กะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ กะแสดงความยินดีนำเด้อเนาะ กะบัดนี้เนาะ เฮากะจะมาเอาโชคกับแนวทางลาวพัฒนากันต่อเด้อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับลาวพัฒนามื้อนี้เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆ เนาะ หลงเข้ามาชมคลิปหวานใจใหม่เนาะ ก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะ แนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องเช่นกันเด้อเนาะ โอนแท้โอนจริงเนาะ รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าหาร้านที่แบบว่าจะเนาะ จับจองแนวทางกะอยาก หรือว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะ หวานใจทางร้านเนาะ แล้วก็ให้กดเข้าไปตรงที่คอมเมนต์หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะ คือเป็นกำลังใจที่ดีให้หวานใจแล้วเด้อเนาะ ส่ำนี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเฮงๆ ปังๆ กับลาวพัฒนามื้อนี้เด้อเนาะ ขอภาวนาให้มาตัวเจาะ แล้วก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 1 กับ 5 อีกเนาะ หวานใจเฮ็ดได้คือกับฮานอยเลยเนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 1 กับ 5 อีกเด้อ คือกับได้ตรงกับฮานอยเลย แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนตัวเจาะ เจาะ 1 ก็มี 10 12 13 17 แล้วก็ 19 เนาะ 10 12 10 12 13 17 แล้วก็ 19 เนาะ เจาะ 5 ก็มี 50 51 52 57 แล้วก็ 59 เนาะ 50 51 52 57 แล้วก็ 59 เด้อ มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 1 กับ 5 เนาะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อเนาะ ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ ขอให้มาตัวที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เด้อเนาะ ก็อยากให้พี่น้องได้รับโชคนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็หวานใจก็แต่ละงวดเนาะ ก็เฮ็ดได้ตัวเลขที่มันออกมาเนาะ แต่ว่าเจาะให้บ่ถืกตัวเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็มาเอากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่กับน้องเด้อเนาะ โอนไว โอนแท้ โอนจริงเนาะ บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะ เข้าไปแล้วมีแต่แบบว่า แบบปลอดภัยหายห่วงเนาะ คือว่าซื้อน้อยกะขอให้แบบว่าสบายใจ แล้วกะซื้อหลายกะบ่ต้องกังวลว่าเนาะ ถืกหลายสิบ่ได้เงินเนาะ กะอันนี้คือรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วกะขอให้มีแต่ความมั่งมีคือกับชื่อร้านเนาะ แล้วก็สามารถไปพิจารณาได้เนาะ ทุกๆ แนวทางของลาว ก็คือจะมีลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ลาว VIP เนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของลาว ก็ลองไปจับจองกันได้เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านเนาะที่เข้ามาเนาะ กดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจเนาะ หวานใจเนาะ จงโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีเด้อ